สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงแบบ General Reading ซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายให้ดูอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สามารถดูเพื่อปรับระดับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น และสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่ามาฟังเล่านิทานนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะดูดวงให้แม่นยำนะคะ แนะนำดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ surattana_petpo ค่ะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมทายใจนะคะ มาในหัวข้อ จะได้เลิกกับแฟนไหมนะคะ อ่า เป็นหัวข้อที่แนนจะย้ำทุกคลิปนะว่าเป็นเกมที่ถามไปตอบมาก็คือ คิว แอนด์ เอ ก็คือเป็นหัวข้อที่ถามกันสั้นๆนะคะ เหมือนคุยกันอ่ะ เหมือนเรานั่งคุยกันอ่ะว่า กินข้าวหรือยัง คุณตอบว่ากินแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันประมาณนี้นะคะ จะเป็นหัวข้อสั้นๆ แล้วก็แนนก็เปิดไพ่หรือว่าสับไพ่เรียงกันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกเหมือนเดิมนะ ให้ทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐาน เลือกไพ่ที่ตัวเองชอบมากที่สุดนะคะ ให้มีสมาธิ มีศีลสมาธิสติปัญญานะคะ คุณจะได้เลือกไพ่ที่แบบว่าดูแบบเหมือนคล้ายกันหรือตรงกับคุณมากที่สุดนะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็เรามาดูการทำนายกันเลยนะคะ ในกองที่หนึ่งว่า จะได้เลิกกับแฟนไหม Ace of Pentacles The Fool แปดถ้วย Three of Pentacles Page of Swords ถามว่าจะได้เลิกไหม กำลังคลุมเครืออยู่นะคะ เออ กำลังคลุมเครืออยู่ อาจจะมีแอบมีกิ๊กก็ได้ คุณกำลังอ่าเคลียร์อยู่ กำลังจัดการอยู่นะว่ายังไง ว่าจะเอายังไง ว่าจะเลิก หรือว่าจะไปต่อดี หรือว่าจะให้อภัยดีนะคะ เพราะว่าขึ้นมาเป็นแปดถ้วย คือเหมือนคุณจะเดินจากไปแล้วอ่ะ คุณจะเดินหันหลังแล้วอ่ะ แต่ว่าเขาเหมือนเขายังจะไม่ยอมอ่ะ คุณเขายังเหมือนไม่ยอมอ่ะ เออ นั่นแหละก็เลยคลุมเครือกันอยู่ เพราะว่าคุณจับได้ว่าเขาอาจจะมีกิ๊ก หรือว่าอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเค คุณจะอยากจะเดินหนีไปนะคะ แต่มันขึ้น Page of Swords คือเหมือนเขาไม่ยอม เขายังดึงดื้อดื้อดึงเหมือนแบบไม่ยอมอ่ะ พอจับได้ปุ๊บแล้วพอคุณจะเอาจริงอ่ะ เอาเข้าจริงๆอ่ะไม่ยอมน้ำหูน้ำตามาเลยค่ะ นั่นแหละ ก็เลยถามว่าคุณจะได้เลิกไหม ยังคลุมเครือ คิดว่ายังไม่เลิกนะคะ ตอนนี้ยังไม่เลิก ยังคลุมเครืออยู่ ยังไม่เลิก ยังแบบ ยังยื้อคุณไว้อยู่นะคะ แต่คุณรู้สึกเบื่อแล้วคุณอยากจะเดินออกจากปัญหานี้แล้วเพราะว่าปัญหานี้มันมามีบ่อยอะจนคุณรู้สึกว่าโอ้ยกูไม่อยากจะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือความคิดคุณก็ได้ที่คุณอยากจะไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่ยอมให้คุณไปหรอก ก็เท่ากับว่าคลุมเครือยังไม่เลิกค่ะ ยังไม่เลิกนะคะ โอเคมาถูกมาสู่กองที่สองเลยค่ะว่า จะได้เลิกกับแฟนไหมนะจ๊ะ สี่ดาบ The Sun King of Cup Judgment ห้าดาบ มีแต่ห้าดาบเนาะเออ ถามว่าจะได้เลิกไหมนะคะ ยังไม่ได้เลิกนะ แต่ว่ารู้สึกเหมือนแบบ ปวดหัว คุณปวดหัว รู้สึกคุณเครียดอ่ะ คุณคิดเรื่องเขาเยอะไปหรือเปล่า คุณรู้สึกคุณกังวลเรื่องของเขาเยอะไปไหมอ่ะ อ่า อาจจะด้วยความที่ว่ามีปัญหาในเรื่องของอาจจะไม่ใช่มือที่สามก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของการเงินหรือว่าอ่าภายในครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะทำให้มีปัญหากระทบกระทั่งกันหรือทะเลาะกัน หรือว่าจะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องลูกก็ได้นะคะ ที่อาจจะทำให้แบบเหมือนแบบ ต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดี หรืออาจจะเป็นปัญหาอื่นไม่ใช่เรื่องการเงินก็ได้อาจจะเป็นเรื่อง อ่า เรื่องชู้สาว หรือว่าเรื่องดูแลครอบครัว หรือว่าคนรอบข้างก็ได้อาจจะไม่ใช่เรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นดูดวง General Reading มันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ค่ะ ที่คุณมีปัญหากันอยู่ มันทำให้ปวดหัว มันจะแก้ไขปัญหาด้วยกันได้ ก็คือคุณต้องนิ่งนะคะ คุณต้องใช้สติกันมากๆ ค่อยๆคุยกันนะ อย่าทะเลาะกันแรงนะคะ ให้มีสติก่อน ถ้าเกิดไม่ได้แบบ หนักหนาสาหัสสากรรจ์ก็ ค่อยๆเคลียร์นะคะ ทุกอย่างทุกปัญหามันมีการ แก้ไขได้และมันมีทางออกได้ทุกอย่างนะคะ ก็ขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ ถ้าถามว่า จะได้เลิกกันไหมนะคะ ยังไม่เลิกนะคะ ไม่ได้เลิกเพราะว่าคุณเป็น Judgment น่าจะเป็นคู่กันน่ะ อ่า น่าจะเป็นคู่กัน แต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหากันนะคะ ทำให้ต่างคนต่างแบบรู้สึกเบื่อเซ็งรู้สึกนิ่ง ไม่อยากจะเจอหน้าไม่อยากจะคุยกันนะคะ โอเค ถ้าโดยสรุปก็คือยังไม่เลิกนะ อ่า กองที่สามมาดูซิว่าจะได้เลิกกับแฟนไหม สี่ ไม้นะคะ แล้วก็ King of Wands The World Four of Pentacles นะคะ สี่เหรียญ Page of Pentacles โอ้ อันนี้ไม่ได้เลิกค่ะ อันนี้รักมาก หวงมาก ไม่รู้คุณขยับตัวไปไหนไม่ได้เลย หึงหวงตลอดเลย ไปไหนต้องรายงาน ไปไหนต้องถาม ไปไหนต้องบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากเขาไม่ค่อยให้คุณไปคนเดียวนะคะ คุณเขาจะไปด้วยกับคุณตลอดเวลา ส่วนมากจะมีน้อยค่ะ ไปกับเพื่อนก็ไม่ค่อยได้ด้วย เออ เขาหึงหวงคุณมากนะคะ แล้วก็เขาก็รักมาก เหมือนแบบ คุณมีความมั่นคงให้กันแล้วอ่ะขึ้นสี่ไม้มีความมั่นคงในเรื่องของอ่าครอบครัวในเรื่องของงานเงินอะไรที่เขาสร้างมาด้วยกันกับคุณถ้าเกิดยังไม่ได้เป็นครอบครัวกันก็อาจจะเป็นแฟนที่เหมือนแบบผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะอะไรเงี้ยมันเลยมีความที่แบบผูกพันกันนะคะก็เลยอาจจะเลิกกันไม่ได้นะคะอันนี้ข้อกองที่สามนะคะเลิกกันไม่ได้เลยค่ะเอาละมาสรุปกันเลยนะคะว่า เป็นยังไงกองที่หนึ่งนะคะไม่ได้เลิกนะคะอาจจะยังคลุมเครือกันอยู่ก็คือกึ่งหนึ่งกึ่งจะเลิกหรือไม่เลิกเพราะว่าใจคุณอ่ะอยากจะออกจากชีวิตเข้าไปแล้วเพราะว่าเขาสร้างแต่ปัญหาให้คุณสร้างแต่เรื่องมือที่สามจนคุณไม่อยากจะอยู่กับเขาแล้วคุณเบื่อคุณเซ็งคุณเหนื่อยใจกับเขานะคะคุณก็เลยเหมือนอยากจะเดินออกจากปัญหานี้แล้วก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่แล้วนะคะก็เลยคลุมเครืออยู่แต่ว่าเขาก็ยังยื้อคุณอยู่อันนี้ก็ยังไม่ได้เลิกนะคะกึ่งกึ่งจะอยู่หรือไปนะคะก็ขึ้นอยู่กับการที่ คุณจะเอายังไงนะคะกองที่หนึ่งกองที่สองไม่ได้เลิกนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นไม่ใช่ปัญหาเรื่องชู้สาวของภายในครอบครัวเรื่องการเงินหรือเรื่องลูกก็ได้นะคะที่ทำให้พวกคุณมีปัญหาหรือปวดหัวจะต้องบริหารจัดการนะคะอาจจะเป็นเรื่องค่าเล่าเรียนลูกหรือว่าค่าใช้จ่ายภายในบ้านที่มันยังไม่ลงตัวนะคะก็ให้คุณนะคะคิดวิเคราะห์นะคะตั้งจิตนะคะว่าคุณมีภาระหรือว่ามีลูกหรือว่า มีครอบครัวด้วยกันนะคะก็คือคุณต้องนึกถึงหน้าลูกไว้นะคะก็ให้ใช้สติอย่าทะเลาะกันแรงนะคะทุกอย่างทุกปัญหามีทางออกนะคะโอเคก็คือเท่ากับว่ากองที่สองก็ไม่ได้เลิกนะคะ กองที่สามนะคะเป็นกองที่ สุดยอดเลยนะคะก็คือว่าไม่ได้เลิกคือไม่ได้เลิกเลยค่ะก็คือเป็นความรักที่มีความมั่นคงรักกันแบบมีแต่ให้นะคะเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรส่วนมากจะมีปัญหาก็คือเรื่องหึงหวงมากกว่านะคะแฟนคุณเป็นคนขี้หึงขี้หวงมากนะคะคุณก็ระวังด้วยเวลาคุณไปคุยกับใครที่แบบเหมือนแบบ เป็นคนที่เข้ามาหาคุณหรือว่าคุณไปคุยเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามทั่วไปอะค่ะเพราะว่าแฟนคุณเป็นคนขี้หวงขี้หึงมากแล้วก็รักคุณมากนะคะถ้าเป็นในกรณีที่เป็นครอบครัวกันนะคะก็คืออาจจะมีความมั่นคงมีการรักกันมีความไปไหนไปด้วยกันอย่างนี้นะคะตัวติดกันตลอดนะคะถ้าเป็นแฟนก็ เป็นคนที่เขาเป็นคนที่ติดเราอะค่ะติดเรามากไปไหนไปด้วยกันตลอดนะคะโทรเช็คนู่นนี่นั่นตลอดไปกับเพื่อนไม่ค่อยได้กลายเป็นว่าคุณจะไม่มีเพื่อนเลยค่ะมีแต่เขาเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเพื่อนเป็นทั้งแฟนเป็นทั้งทุกอย่างอะค่ะเออนั่นแหละเขาเป็นคนแบบนั้นนะคะเขาติดคุณมากก็เท่ากับว่าเขาไม่ได้เลิกคุณนะคะโอเคนะก็สรุปว่าจบแล้วนะคะของเกมทายใจนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุข กับการทำนายเกมนี้นะคะเป็นเกมที่ ถามไปตอบมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือถามมาตอบไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือให้ทุกคนนะคะ ไม่ต้องคิดจริงจังหรือซีเรียสเกินไปให้ใช้สติหรือใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะให้คุณ ไปคิดวิเคราะห์นะคะว่ามันตรงกับที่แนนทำนายหรือเปล่า อาจจะไม่ได้ตรงนะคะ มันเป็นไพ่ general reading นะคะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็แล้วแต่เนาะ ก็ขึ้นอยู่กับพลังงานว่าคุณจะตรงกับแนนหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าอันไหนที่มันรู้สึกทำให้คุณเครียดหรือว่าคุณ รู้สึกคุณกังวลนะคะ ดูแล้วรู้สึกคุณกังวลหรือคุณเครียดก็คุณก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะคะ มันเป็นแค่ไกด์ไลน์ มันเป็น แนะแนวทางหรือว่าแนะนำสิ่งที่อาจจะเกิดหรือไม่เกิดมันก็ขึ้นอยู่กับคุณและเขานะคะว่า คุณและเขาจะประคองกันได้ยังไงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนนะคะ ก็อย่าให้เกิดเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่ไม่มีความสุขหรือไม่สมหวังในชีวิตเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสมหวังทุกคนนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ออกจากพวกคุณไปนะคะ ให้พวกคุณเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ โอเค ถ้าชอบนะคะ ก็ขอให้คุณกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะ ก็ถ้า ไม่อยากจะพลาดคลิปนี้ก็กดกระดิ่งซ้ำเลยค่ะ กิ้งๆ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ รักทุกคนค่ะ